สวัสดีค่ะ เหล่งจาก LifeLand นะคะ วันนี้เหล่งพามาดูบ้านสวยนะคะ สไตล์ตู้คอนเทนเนอร์แล้วก็ผสม loft นะคะ ตรงนี้นะคะ ขนาด 125 ตารางวานะคะ พร้อมกับบ้านด้านหลังนะคะ เจ้าของนะคะตั้งราคาขายไว้ที่ 2,900,000 บาทนะคะ ตัวเอกสารสิทธิ์นะคะ เป็นโฉนดครุฑแดง พิกัดจะอยู่หมู่ 1 ตำบลสาลิกา อำเภอเมือง จังหวัดนครนายกนะคะ ตรงนี้นะคะพิกัดใกล้ๆก็คือจะอยู่ใกล้กับวัดบ้านดง หรือน้ำตกคลองมะเดื่อนะคะ จากตรงเนี้ยไปน้ำตกก็ประมาณ 2 กิโลเองนะคะ เดินทางสะดวกสบายมากเลยนะคะ แล้วก็เจ้าของตัดใจขายบ้านหลังนี้เพราะว่าเจ้าของต้องย้ายไปทำงานที่เชียงใหม่ ยอมขายขาดทุนเลยนะคะ เดี๋ยวเหล่งจะพาไปดูสิ่งปลูกสร้างทั้งหมด แล้วก็สภาพแวดล้อมของตัวบ้านและตัวที่ดินนะคะ ตามเหล่งมาค่ะ ตอนนี้นะคะเหล่งอยู่หน้าบ้านนะคะ หน้าบ้านเราจะเห็นวิวเขาเลยนะคะ เนี่ยวิวเขาค่อนข้างสวยงามเลยนะคะ ตรงหน้าบ้านก็จะมีถนนสาธารณะเข้ามานะคะ ไฟฟ้านะคะ พร้อมนะคะ แล้วก็มีประปาเข้ามาพร้อมเรียบร้อย แล้วก็ทางเจ้าของอะค่ะ ล้อมรั้วไว้อย่างดีมากเลยนะคะ เฉพาะรั้วอย่างเดียวก็ เกินแสนแล้วนะคะ เพราะว่าพี่เขาทำรั้วค่อนข้างมาตรฐานเลยนะคะ นี่นะคะ ตรงนี้นะคะ หันหน้าออกทางถนนนะคะ จะเป็นทิศตะวันตกนะคะ ตัวหน้าแปลงที่ดินหรือหน้าบ้านเรานะคะ กว้าง 20 เมตร ก็จะมีถนนทางเข้ามานะคะ อันนี้เข้ามาจากถนนเส้นน้ำตกคลองมะเดื่อค่ะ เข้ามาประมาณสัก100 กว่าเมตรนะคะ ก็จะถึงแปลงที่ดินของเรา ที่ดินตรงนี้นะคะ สูงจากระดับน้ำทะเลนะคะ 50 เมตรเลยนะคะ ตรงข้างๆนะคะ ก็จะมีเป็นรีสอร์ทเก่านะคะ ที่ดินของเรานะคะ ตรงนู้นก็จะมีแบบรีสอร์ทเก่านะคะ แต่ว่าตอนนี้เขาเลิกไปแล้ว เดี๋ยวเหล่งพาไปชมพื้นที่ด้านในนะคะ ดูรั้วนะคะ รั้วพี่เขาก็ทำมาตรฐานเลย ใครที่ชอบสไตล์ตู้คอนเทนเนอร์แล้วก็ผสม loft นี่ อันนี้เหมาะมากๆเลย ในตัวบ้านนะคะจะมี 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว 1 ห้องพระนะคะ ทางเจ้าของแถมแอร์ให้ 3 ตัวเลยนะคะ แล้วก็มีห้องเก็บอุปกรณ์ช่างอีกนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นโรงจอดรถนะคะ เหล่งพาไปดูรอบๆก่อนเนาะ ตามมาเห็นไหมคะ รั้วทำมาตรฐานเลย ถึงบอกว่าเจ้าของยอมขายขาดทุนนะคะ ในสวนก็ยังมีผลไม้ด้วยนะคะ ก็จะมีตัวมะยงชิดอยู่ 6 ต้น ลองกอง 5 ต้นนะคะ แล้วก็มีไม้กฤษณาประมาณ 10 ต้นนะคะ แล้วพี่เขาก็ มีแบบปลูกไม้ดอกแซมๆไว้นะคะ อันนี้จะเป็นห้องเก็บของนะคะ เป็นอุปกรณ์ช่างหรือว่าอุปกรณ์ที่ใช้ในการเกษตรนะคะ อันนี้พี่เขาทำไว้อย่างดีเลยนะคะ นอนได้นะคะห้องนี้ ตรงนี้นะคะเจ้าของตั้งราคาไว้ 2,900,000 บาทนะคะ ราคานี้คือรวมค่าโอนค่าภาษี แต่ว่าลูกค้าท่านใดที่มีเครดิตดีอยากจะยื่นกู้นะคะ เจ้าของก็สามารถให้ยื่นกู้นะคะ แต่ว่าค่าโอนค่าภาษีต้องมาคุยกันก่อนนะคะ เรื่องเงื่อนไขนะคะ เพราะว่าถ้าขายเงินสดเจ้าของก็รวมค่าโอนค่าภาษีให้ แต่ถ้ายื่นกู้อะค่ะ ก็ต้องมาคุยเงื่อนไขกันอีกทีหนึ่ง อันนี้จะเป็นพื้นที่ด้านหลัง ร่มรื่นมากๆเลย อันนี้ก็จะเป็นไม้หอมนะคะ ไม้กฤษณา นี่จะเป็นต้นลองกองนะคะ อันนี้จะเป็นผนังที่ว่าเป็นตู้คอนเทนเนอร์นะคะ พี่เขาซื้อตู้ยาวมา1ตู้ ตู้สั้น2ตู้นะคะ แล้วก็ต่อเติมไปอีกนะคะ ด้านหลังก็ พี่เขามีแท้งน้ำไว้ให้นะคะ มีแท้งน้ำให้แล้วก็มีปั๊มให้ด้วยนะคะ ไม่ต้องกลัวเรื่องน้ำไม่พอใช้นะคะ ตรงนี้นะคะเจ้าของเพิ่งปลูกสร้างไปแค่ปีเดียวเองนะคะ ตัวบ้านหลังเนี้ย เพราะก่อนหน้านี้เหล่งก็เป็นคนขายที่ดินแปลงนี้ไปให้กับพี่เขา แต่พี่ติดภารกิจด่วนที่จะต้องย้ายงานไปอยู่เชียงใหม่ พี่เขาก็เลยต้องขายแล้วก็รีบขายเป็นราคาขาดทุนเลยนะคะ ราคาตรงเนี้ยกับ location ตรงบ้านดงอะค่ะ เหล่งมองว่า ไม่แพงเลยนะคะ เพราะว่าถ้าลูกค้ามาก่อสร้างเองก็ไม่ได้ตามนี้นะคะ ส่วนตัวด้านนี้นะคะที่เป็น มีร่มอยู่เนี่ย ทางเจ้าของที่แรกจะทำศาลพระภูมินะคะ ตอนนี้ยังไม่ได้ทำ ยังทำไม่เสร็จนะคะ อันนี้นะคะเป็นคอนเทนเนอร์ ปู ซีเมนต์พร้อมเลยนะคะ ลูกค้า หิ้วกระเป๋าเข้ามาอยู่ได้เลยนะคะ ไม่ต้องได้ต่อเติมอะไรเพิ่มนะคะ ตัวบ้าน
ที่ไหนล่ะ สองมันด่าผม
หน้าบ้านนะคะ ก็ทางเจ้าของเขา ปูกระเบื้องไว้ให้นะคะ นะคะมีมุ้งลวดนะคะ ในเจ้าของมีมุ้งลวด เข้ามานะคะ นี่ มันอาจจะรกนิดนึงนะคะพอดีเจ้าของไม่ได้เก็บของเหล่งมากระทันหัน อันนี้จะเป็นห้องนอนอีกหนึ่งห้องนะคะ ห้องนอนนี้จะเป็นห้องนอนเล็กแล้วก็มีแอร์ให้1ตัวนะคะ ก็จะเป็นพื้นแล้วก็มีห้องน้ำด้านนี้ ก็จะมีห้องน้ำ นี่นะคะจะเป็นสไตล์ loft เลยนะคะเป็นผนัง loft แล้วก็เดินเข้าไปก็จะเจอครัวนะคะ ครัวนี่เคาน์เตอร์พี่เขาก็จะก่อปูนไว้ให้นะคะ ตัวเครื่องดูดควันตัวนี้นะคะพี่เขาให้นะคะอันนี้เป็นประตูด้านหลังที่เมื่อกี้เหล่งเดินไปด้านหลังอะค่ะครัวก็สามารถเดินออกไป ชมสวนด้านหลังได้เลยนะคะ นี่พื้นเจ้าของโรยหินคลุกไว้เรียบร้อยหมดแล้วนะคะ แล้วก็ในนี้ก็จะมีแอร์มีพัดลมนะคะ มีแอร์ แล้วก็มีห้องพระนะคะ ด้านนี้จะเป็นห้องพระ ก็เดินเข้าไปก็จะเจอห้องนอนนะคะด้านนี้ก็จะเป็นห้องนอนนะคะ ห้องนอนก็จะเห็นสวนด้านหลังนะคะ ห้องนอนเนี่ยจะเป็นตู้คอนเทนเนอร์ยาวนะคะอันนี้ ตัวตู้เสื้อผ้านี่เจ้าของไม่ได้ให้นะคะเจ้าของจะให้ตัวเฟอร์นิเจอร์ที่ติดถาวรเช่นแอร์เครื่องดูดควันเนี่ยเจ้าของให้นะคะส่วนที่เคลื่อนย้ายได้เช่นตู้เสื้อผ้าเตียงนอนอย่างเงี้ยค่ะเจ้าของไม่ได้ให้เก็บไปนะคะนี่ก็จะเป็นห้องน้ำ เป็นชักโครกนะคะ อันนี้จะเป็นประตูด้านหลังนะคะ ประตูด้านหลังก็จะมีระเบียงนิดนึงนะคะ นี่ ตัวระเบียงนะคะที่เหล่งเดินผ่านด้านหลังนะคะ นะคะสวยงามมากๆเลยนะคะ สำหรับคนที่แบบไม่อยากดูแลพื้นที่เยอะๆนะคะอันนี้ตอบโจทย์ลูกค้ามากเลยนะคะ ตรงนี้นะคะห่างจากวัดบ้านดงประมาณ1กิโลนะคะห่างจากน้ำตกคลองมะเดื่อประมาณ2กิโลกว่าๆนะคะ ห่างจากเขื่อนขุนด่านประมาณ6กิโลนะคะ ห่างจากตัวเมืองนครนายกนะคะ16กิโลนะคะห่างจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะคะ95กิโลนะคะตรงนี้นะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นทางเข้านะคะทางเข้าก็จะอันนี้ก็จะมีเพื่อนบ้านที่เขาซื้อไว้ ยังไม่ได้ มาทำอะไรนะคะไว้เขาเกษียณนะเขาจะมาอยู่นะคะแต่ด้านหน้าค่ะเข้ามาตลอดเลยก็มีเพื่อนบ้านเดี๋ยวเหล่งพาไปดู เพื่อนบ้านที่ใกล้ที่สุดของเรา นี่นะคะที่เป็นบ้านหลังนี้นะคะเป็นบ้านคุณป้า ไฟฟ้ามาถึงหมดเลย อันนี้ลูกค้าซื้อไว้ไม่ได้มาตัดหญ้าเลย เนี่ยค่ะตรงข้างหน้าเนี่ยค่ะเราจะเห็นรถวิ่งอยู่ด้านเนี่ยค่ะก็จะเป็นทางเข้าของเรานะคะ วิวค่อนข้างสวยสงบมากๆเลยนะคะ นี่นะคะบ้านก็จะอยู่ตรงรั้วสีดำตรงนี้นะคะ บ้านนี้มีบ้านเลขที่แล้วนะคะ ลูกค้าไม่ต้องไปขอบ้านเลขที่แล้วก็ซื้อขายกันโอนกรรมสิทธิ์กันก็ไปเปลี่ยน กรรมสิทธิ์ในตัวบ้านได้เลยนะคะ อันนี้แปลงลูกค้าเขาล้อมรั้วคาวบอยไว้นะคะ หากสนใจนะคะ ลูกค้าสามารถโทรหาเหล่งได้ที่เบอร์ 0915466541 หรือจะแอดไลน์มาที่ @leng789 ได้นะคะ หากฟังไม่ทันลูกค้าสามารถสแกน QR code ที่หน้าจอได้เลยนะคะ ตรงนี้เหล่งเดินให้ดูอีกทีหนึ่ง สวยมากๆเลยค่ะ ลมเย็นสบายเพราะว่ามีต้นไม้ใหญ่ๆสูงมาก ได้ร่มรื่นมากๆ